ทำยังไงให้มือซ้ายเราเนี่ยเวลาเราไล่สเกลเนี่ยมัน เอ่อมันคล่องตัวขึ้น ซึ่งวิธีนี้ก็ได้ผลอยู่เหมือนกันนะครับ วิธีที่กำลังจะบอก อย่างเราเล่นแบบนี้เราไม่ต้องเราไม่ต้องดีดมือขวาใช่ไหมเราแค่แบบนี้ อ่าตรงไหนก็ได้สเกลไหนก็ได้เดี๋ยวจะเอาที่ G แล้วกันนะตรงนี้ ลูกขวานี้ เราก็แบบนี้ได้ เราจะเล่นเป็นธรรมดาแบบนี้ก่อนก็ได้ เห็นนะเราแค่เล่นแบบนี้ แล้วทีนี้มันจะมีเคล็ดลับของมือมือซ้ายอยู่ว่ามันเป็นลักษณะนะ มองเห็นปะ อ่ามันมีมันมีการขยับ การเคลื่อนตัวของมัน แบบเฉพาะอยู่นะ อ่า ในระหว่างที่ ตรงนี้วิ่งอยู่นะ อันนี้มันจะช่วยเราเรื่อง เอ่อให้มือเราให้มือซ้ายเรา คล่องแล้วก็แม่นด้วยนะครับ อ่าอันนี้เราใช้แบบนี้ธรรมดาก่อนใช่ไหมหรือเราจะใช้หัวแม่มือดีดแบบนี้ก็ได้ อ่าเห็นไหม อันเนี้ยเวลาเราจะเราจะซ้อมใช่ไหมจะให้มือเราพลิ้วเนี่ยเรา เนี่ยเวลาผมทำแบบเนี้ย ผมสามารถที่จะเลือกซ้อมแค่แบบทีละสายหรือว่าสองสายอะไรก็ได้ที่ผมพยายามบอกบ่อยๆใช่ไหมถ้าเราเล่นแบบนี้ก็ แต่นี้ผมเล่นแบบนี้ นะ อ่า อันเนี้ย มันจะช่วยเราเรื่องมือซ้าย ได้มากเลยนะครับ เทคนิคนี้ของผมที่มันได้เนี่ยเพราะว่าบางทีเราอยู่ในสถานที่ที่จำกัดนะทีนี้เราก็พยายามฝึกให้มันเงียบพอพอพอฝึกไปฝึกมามันก็กลายเป็นเทคนิคที่ <laughs> ที่เรามาใช้งานได้จริงครับคือเราสามารถฝึกอันเนี้ยถ้าเราจะเล่นแบบสมมติว่า เราจะเล่นเป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวก็กลับมาที่วิธีซ้อมอีกทีถ้าเราจะเล่นแบบนี้ นะ เห็นไหม อ่า อ่า เห็นไหม เราสามารถไปฝึกได้นะครับไอ้นี่มันไม่เน้นเสียงดังทีนี้วิธีฝึกถ้าฝึกลักษณะนี้ เราต้องต้องต้องให้ความสำคัญกับการจับกีตาร์มือซ้ายมากนะครับอ่าเนี่ยอย่างอย่างถ้าผมมูฟแบบเนี้ยเห็นนะ แต่ตอนนี้มือซ้ายกำลังกำลังเล่นสเกลอยู่นะอย่างนี้เห็นนะแต่แต่ว่าฝั่งเนี้ย เราไปช้าๆแบบนี้อ่าฝึกไปตามตำแหน่งนี้แต่ว่าในการในการเคลื่อนไหวมือซ้ายนะ อ่ามันจะไปของมัน อ่า ทีนี้พอมาด้านนี้ เราไปช้าๆแบบนี้ อ่าเวลาเราฝึก อ่าใช่ไหม ทีนี้ถ้าไปคอร์ดเป็นรูปอื่นบ้างก็อ่า สมมติว่าเราเล่นในคีย์นี้แหละอ่าเล่นเล่นในคีย์ G เลยใช่ไหมอันนี้เราแบบนี้ก่อน อ่าทีนี้ถ้าเราจะไปตรงคอร์ดอื่นก็ได้อ่ะสมมติเรามาตรงนี้ ก็เหมือนกันแบบนี้ ก็สเกลของ G อ่าแค่สามสายตรงนี้ก็ได้ นะ นะหรือว่าเราจะฝึกแค่สายเดียวแบบนี้ นะครับ เนี่ยลักษณะนี้เราสามารถที่จะเหมือนเดิมคือฝึกไปทีละสายก็ได้หรือว่าฝึกไปทีละสองสายก็ได้นะครับมันจะช่วยเราได้เยอะแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเกร็งๆเมื่อยๆเราก็ต้องหยุด หยุดพักก่อนนะครับ เนี่ยผมเล่นไปแป๊บเมื่อกี้ <laughs> มันจะรู้สึกเลยแต่ว่ามันจะช่วยเราได้ได้ดีมากนะครับ โอเคทีนี้เทคนิคที่ผมบอกเมื่อกี้ใช่ไหม เวลาฝึกคือต้องช้ามากเลยอ่า เราสามารถที่จะฝึก ในลักษณะที่เป็นสเกลสายปิดดีกว่าใช่ไหม เพราะว่าถ้าเราเล่นพวกสเกลที่มันเป็นสายปิดได้เนี่ยเวลาเล่นที่มันมีสายเปิดเข้ามาเกี่ยวข้องมันง่ายอะไรเงี้ย อ่าแล้วถ้าอันนี้ถ้าอันนี้ถ้าจะเล่นอันนี้เราต้องเริ่มจากช้าๆได้แบบนี้ เอานิ้วเอานิ้วมาแตะแบบนี้เลย คืออันนี้มันเป็นลักษณะ hammer on ใช่ไหมแบบนี้ ตีลงแบบนี้ หรือเราจะสามารถที่จะฝึกลักษณะเหมือนที่พวกทางร็อกเขาใช้กันแบบนี้ก็ได้ อันนี้มัน มันจะได้กับนิ้วมือซ้ายเรานะครับชัวร์ๆเลยไปลองดูนะครับนี่อันนี้ก็ได้นะ นะ อ่าเราแค่แค่เอาไว้ฝึกนะครับทีนี้ถ้าเราเล่นแบบนี้ อ่า มันต้องเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับเอาไปช้าๆถ้าเราไปช้าๆแบบนี้ นะ เราสามารถที่จะฝึก กับมือขวาด้วยก็ได้นะครับเป็นแบบนี้ แต่แค่ดีดทีเดียวแบบนี้ นะ นะ อ่าถ้าผมเล่นแบบนี้ อ่านะลักษณะนี้เราต้องมาจากช้าๆก่อนแล้วก็ตรงนี้มันไม่เน้นเสียงดังนึกออกไหมเออมันเน้นแค่การเดินของมือซ้ายอ่าเพราะว่าเราไม่ได้ดีดด้วยนิ้วมือขวานะครับไม่ว่ามันจะเป็นสเกลในในรูปอะไรใช่ไหมถ้าเป็นรูป A ตรงนี้ถ้าเราตรงนี้ เห็นนะ อ่า อ่า มันจะขึ้นต่อไม่ได้เพราะตรงนี้มันมีสายเปิดอยู่แต่ถ้าเราเล่นลักษณะสายปิดตรงนี้ หรือเราจะจะจะฝึกแบบนี้ อันนี้คือ E เป็นเสียงหนึ่งของคอร์ด A ใช่ไหมอันนี้มาใน A แล้วนะทีนี้อันนี้ เห็นนะ เนี่ยตรงนี้เราเราสามารถฝึกได้หมดเลยแบบเนี้ย เห็นนะ มันช่วยนิ้วเรา นะ อ่าช้าๆแบบนี้ อ่ามันอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะ แต่ว่าให้ดูแบบนี้ช้าๆแบบนี้เลย อืม นะ อ่าเราจะให้ช้ากว่านี้ก็ได้ อ่า โอเค คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนเลยนะครับขอให้มีความสุขกันทุกท่านนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ